ไม่ต้องทำอาหารแล้วสินะ Hi good morning ChakritKeaw คนนี้ชื่อว่า เฮ้ เฮ้ โย ตี 3แล้วเนอะ มา เหลามา ไว้ผมยาวแล้วหล่อเลยแน่นอน เหลามาเรื่องราวเป็นยังไงเขียว เหลามา เหลามา เสียงอะไรด้วย อ๋อเปล่า เสียงจิ้งจกไม่ใช่ คืออย่างงี้เหลามาเรื่องมันเป็นยังไง เรื่องมันเป็นยังไงคนดูอยากรู้ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ย มีหลายเรื่องเลยอ่ะเรื่องอะไรเล่ามา ไม่เอาเรื่องที่คนดูอยากรู้ที่สุดเลยเหลามา ก็คือเรื่องนี้เว้ยเรื่อง ตอนนี้มีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรเหลามาเหลามาเขียว อย่าให้เรียกองค์แม่มาได้คืออย่างนี้ คือเขียวเนี่ย เหมือนเรามีปัญหา มีปัญหาครับปัญหาอะไร ยืมตังค์หน่อย <laughs> หยอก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 ไม่ยังพอมีไม่ต้องยืมหรอก คือ ชอบผู้หญิงใช่ป่ะใช่ใช่ใช่ แล้วเป็นไง เขาก็น่ารักละเขาก็อยู่คนเดียวเขาไม่เลิกกับแฟนอ้าว เพิ่งเลิกกับแฟน โอเคนะ อ้าวเพิ่งเลิกกับแฟนอ้าว อยู่คนเดียวอ้าว ทุกอย่างมันลงล็อกนะเลิกกับแฟน เพิ่งเลิกกับแฟนมา 2-3 เดือนอยู่คนเดียว แกคิดดู แกว่าลงล็อกนะเลิกกับแฟนอยู่คนเดียวแต่เขาก็รู้ด้วยว่าแกชอบเขาแต่เขาก็ชอบแกอ้าว มันดูฟ้าเปิดป่ะแกลองคิดดูนะ เลิกกับแฟนหนึ่งละวงกลมหนึ่งเลิกกับแฟน อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเข้าใจปะ เขาก็มีเพื่อนของเขาค่ะเขามีเพื่อนผู้หญิงของเขาล่ะ แถมเขาก็ชอบแก แถมเขาก็รู้ด้วยว่าแกเป็นยังไง รู้จักกันอยู่แล้ว รู้จักกันมาเป็นปีแล้วอ้าวรู้จักกัน อ้าว ฉันว่ารู้จักกันตั้งแต่ตอนที่เขามีแฟนจนเขาเลิกกับแฟนอ้าว ฟ้าเปิดนะเลิกกับแฟนแล้วแล้วแฟนเขาไปมีเมียใหม่แล้วอ้าว มันฟ้าเปิดประมาณ8เปิดเลยนะรู้ว่าถ้าเป็นประตูอะนึกภาพเป็นห้องที่มีประตูเยอะเปิดมาประมาณ8บานนะจาก10บานอะ เอาเหรอ เป็นฉันนะ กูลุยแล้วใช่ไหมเป็นฉันอะฉันลุยแล้ว แต่ติดอะไรเอาบอกสิ่งที่ติด และอีกคือไปชอบอีกคนใช่ไหมอีกคนเหรอ อีกคนเป็นยังไงเล่ามาอีกคนก็ อยู่คนเดียวเหมือนกันไม่มีแฟนอ้าว ใกล้เคียงกันใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงแล้วไงต่อ ใกล้เคียงแต่ไอคนเนี้ย ชอบแล้วอ่ะจะไม่มีปัญหาเข้าใจปะ แน่ใจนะไม่มีปัญหา ยังไงไอคนเนี้ยชอบแล้ว มันจะไม่มีปัญหาน้อยกว่าเพราะมันเป็นคนไกลเข้าใจปะถ้าชอบคนเนี้ย ผู้ใหญ่ที่บ้านเขาจะเกลียดมากเลย เขาจะแบบ เขาจะสาปส่ง เหมือนในละครอ่ะเขาจะเกลียดผู้หญิงคนนี้มากเลย จริงเหรอเหมือนในละครเลยเหรอใช่ใช่อันนี้พูดจริงนะ อันนี้พูดจริงนะ ถ้าชอบคนเนี้ยผู้หญิงผู้ใหญ่ที่บ้านจะสาปส่งแต่ถ้าชอบคนเนี้ย อาจจะสาปส่งน้อยหน่อย <laughs> เพราะเขาเป็นคนไกลอยู่ไกลนิดนึงแต่ไม่ไกลมากลมไม่คล้ายอยู่แบบไม่ไกลมากขับมอเตอร์ไซค์ไปประมาณ10 นาที15 นาทีถึงอยู่กรุงเทพเหมือนกันอยู่คนเดียวไม่มีแฟนอ้าว ฟ้าเปิดนะฟ้าเปิดนะ ฟ้าเปิดเยอะเลยนะเนี่ย แล้ว มึงชอบใคร ฉันเหรอ อ่ะบอกสองตัวเลือกละอ่ะมึงก็ลองชั่งดู มึงชอบใครมึงอยากใช้ชีวิตกับใคร มึงลองคิดดู มึงลองคิดดูพูดกูมึงกันเลยกับเพื่อนๆมึงลองคิดดูนะเว้ย มึงเป็นคู่ชีวิตมึงดูป๊ากับมาม่าดูพ่อแม่มึงตัวอย่าง ดูพ่อแม่มึงมึงลองคิดดู เขานอนด้วยกันทุกวัน นอนกันจนเบื่อเลย30 กว่าปี ตั้งแต่ก่อนมึงเกิดอ่ะจนตอนนี้มึงโตชิบหายอายุจะ30ละมึงคิดดูนะ30 กว่าปี30 กว่าปีมึงลองคิดดูเขาอยู่ด้วยกันดูเพื่อนมึงเป็นตัวอย่างก็ได้ที่นอนกับเมียตื่นเจอหน้าเมียเห็นหน้าเมียทุกวัน ไปทำงาน เฉพาะไปตอนไปทำงานน่ะที่แยกกันแล้วขากลับก็นอนกับเมียอยู่กับเมียผู้หญิงตามแม้แต่ออกไปซื้อ ออกไปขนาดแค่ออกไปซื้อข้าวมันไก่อ่ะผู้หญิงยังไปด้วยเลยตามขนาดนี้เลยเธอรอเขาด้วยตามนะแกลองคิดดูว่าแกโอเคกับชีวิตที่กินนอนอยู่กับผู้หญิงวะ อย่าลืมนะ อันนั้นน่ะเขาไม่เครียดเพราะเขามีพ่อแม่จ่ายให้ เขาจะพ่อแม่เขา support ให้เขาจะว่า เขาไม่เครียดเว้ยเขาจะอะไรก็ตามที่มีพ่อแม่จ่ายให้นะ <coughs> ความเครียดจะน้อยลง พ่อแม่จ่ายให้นะความเครียดจะน้อยลงแกก็ลองคิดดู แกโอเคป่ะหรือแกยัง happy กับการทำงานอยู่แกลองถามตัวเองอะ แกเล็งเขาไว้อะแกอยากโสดป่ะอย่างเขาเนี่ยผู้หญิงคนแรกเนี่ยฉันจะเล่าให้ฟังนะ เขาเลิกกับแฟนมา4 เดือนคิดดู4 เดือนเนี่ยเขายังไม่มีผัวใหม่เลย เนี่ยเดือน9ละจะขึ้นเดือนที่5ละ เขาอยู่คนเดียวเขามีความสุขดีอ่ะมีความสุขดีฮะมีความสุขดีทำงานอยู่คนเดียวมีความสุขดีหาผัวทำไม หาผัวทำไมก็ผัวเก่าเขาไม่เคยอยู่บ้านเลยฮะออกไปมั่วผู้หญิงกินเหล้าอย่างเดียวเลยฮะทุกวันเลย นั่นนะแกลองคิดดูเขาจะหาผัวสำเร็จเทเมาเหมือนเดิมไหมเขาต้องหาผัวดีๆป่ะแกลองคิดดู แกก็ลองคิดดู ชีวิตคู่อะแน่นอนอยู่แล้วมันต้องใช้เงิน เถียงไม่ออกนะใช่ไหม แกลองมานั่งคิดดูคิดดูหน่อย อยากมีเงินไหมอยาก ไม่ว่าจะจีบใครอ่ะแกก็ต้องใช้เงินเลย อ่ะนี่เป็นอุทาหรณ์ของเด็กรุ่นใหม่เลยนะว่าอะไรวะ แกก็ลองคิดดูดิว่าอะไรวะ เด็กรุ่นใหม่ เนี่ยมานั่งคุยเนี่ยมายืนคุยกันเปิดอกเลยถอดเสื้อเลยว่าแบบ ปากตบยุง <laughs> มีมุกเดี๋ยวนี้มีมุกแน่นอน คืออย่างนี้เว้ยคือยังไงวะ ก็คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะเว้ย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากเลยเพราะอะไรวะ บางทีอะ คิดเยอะไปก็ไม่ได้นึกถึงอดีตตอนชอบหมองชอบหมออะไรพวกนี้ มันก็ เป็นอดีตใช่ไหมนึกถึงตอนที่เขาหนีไปมีผัวหลายคนใช่ป่ะมันก็เจ็บนิดนึงแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่ป่ะ เออว่ะ แล้วแกว่าไงอ่ะฉันว่านะ เราอ่ะ อ่ะถามมันไม่รู้ใช่ไหมว่าทำไงเอางี้แกลองถามตัวเองก่อน แบบเอาแบบเรื่องเป็นต่อเลย อันเนี้ยคลิปนี้ไหลยาวเลยมันไม่ใช่ TikTok นะมันไหลยาวได้ แกอยากโสดหรือแกอยากมีแฟน จริง เออถามตัวเองเลย ยังมีเวลาอยู่ แกอยากโสดหรือแกอยากมีแฟน แกดูคนที่มีแฟนอะ แกไปไหนก็ต้องห้อยผู้หญิงไปด้วยนะเว้ย แกจะโดนโทรตามนะเพราะผู้หญิงอ่ะพอเขารักแกแล้วนะเขาจะโทรตามแกเลยนะเว้ยรู้ใช่ไหมว่าแกจะมั่วไม่ได้แล้วนะเขาจะโทรตามเขาจะมองเขาจะแบบรักเลยนะเว้ย อย่าลืมนะผู้หญิงอ่ะเขาเริ่มจาก0ไป100นะพอรักแกปุ๊บนะ เขาจะเริ่มตามแกเลยแบบเขาจะอยากอยู่กับแกทั้งวันเลยนะเว้ย แกลองคิดดู โอเคป่ะ แกต้องแบ่งเวลาไปนอนกับเขาอะ อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยต้อง3 วันอะ3 วันอะต้องไปนอนกับผู้หญิง และ4 วันเนี่ยก็ต้องเคลียร์งานที่บ้านนะอย่าลืมนะ คิดหนักเหรอคิดหนักอ่ะ บางทีมันก็ไม่ต้องคิดหนักอะไรมากก็ได้ ทำไมวะ แกก็ลองคิดดู ง่ายๆอ่ะคิดง่ายๆคิดแบบ basic อ่ะ basic สบายๆอ่ะ ยังไง แก happy กับการมีชีวิต chill ๆโสดๆอย่างนี้ป่ะ ก็ happy นะ happy นะ ก็ มันก็เหงาหน่อยแต่ว่ามันก็ เหมือนกับที่พูดเมื่อกี้ว่าผู้หญิงเขาอยู่คน เขาบอกว่าอะไรพี่หนูอยู่คนเดียวได้หนูไม่ต้องมีแฟนหนูก็อยู่คนเดียวได้เหมือนกันคำตอบเดียวกันเลย คำตอบเดียวกันเลย happy อยู่คนเดียวได้และเพื่อนเพื่อนแกที่แบบเลิกกับแฟนปุ๊บตอนกุมภาคุยกับผู้หญิงเมษากูรักมากจะเป็นจะตายผู้หญิงคนเนี้ยกูจะแต่งงานด้วยแล้วพอตอนนั้น แบบต้องเลิกรักเขียวก็บอกว่าบอกเลิกไปเลยแล้วเขาด่ามึงเสียหมาเลยสรุปมันก็เลิกกับผู้หญิงเลิกเสร็จปุ๊บผ่านไปไม่กี่วันแม่งสับ Tinder หาผู้หญิงใหม่เลย ตอนนี้มันมีเมียใหม่เดือนพฤษภาคิดดูเลิกเดือนเมษาพฤษภามีใหม่แล้ว พฤษภาโพสแล้วพาไปกินข้าวของแม่แล้วบอกว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่จะแต่งงานด้วย มึงก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละ แกก็ลองคิดดูนะว่าอะไรนะ คิดดูนะ คิดดีๆคิดเยอะๆคิดว่าอะไรวะ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเว้ย เข้าใจป่ะ คนบางคนเลิกปุ๊บมีใหม่ปั๊บคนบางคนเลิกปุ๊บ4 เดือน5 เดือนยังไม่มีคนใหม่ คนบางคนหนูอยู่คนเดียวได้แล้วเขียวตอบนะ ตอนนั้นอะที่มันหนีไปมีผัวแกรับได้ไหมก็รับไม่เคยได้ละแต่ตอนเนี้ยรับได้ไหมตอนนี้ก็คือเรื่องของมึงอะกูไม่เอาละ ต่อให้มันเลิกกับผัวกูก็ไม่อยากเอามันละเพราะกูรู้ว่ามัน เหมือนมันหักหน้าเราอะ เหมือนรู้ว่ามันไม่ได้เลือกเราอะ เหมือนกัน ลองคิดดูดีๆเว้ยเข้าใจป่ะมึงจีบผู้หญิงนะเว้ย มึงไม่ได้จีบอากาศ <laughs> ไม่ได้จีบโลชั่นไม่ได้จีบบันได มึงมองโลชั่นยังไงอ่ะผู้หญิงเขาก็ไม่รัก มึงก็ต้องไปจีบผู้หญิงจริงป่ะ แต่อย่าลืมซิต้านะ โอเคจบ คืออย่างนี้ คือที่จะบอกพอยต์เว้ยคืออะไรวะเวลาแกจะชอบใครแกก็ต้องคิดดูไว้ว่าอะไรวะ ไม่มีใครอยากเป็นช้อยเว้ยเข้าใจปะ แกก็ลองคิดดูเลยว่าแกสะดวกใจ เหมือนใจแกอะมันไปที่ใคร แกก็จีบคนนั้นแหละแกไม่ต้องเสียดายหรอก จริงเหรอ ใจแกอะไปที่ใครแกก็ลองคิดดู ถ้าเกิดลองดูละแล้วแบบลองหาทางละแล้วมันไม่ไหวจริงๆแกก็แค่เปลี่ยนไปชอบคนอื่น จริงเหรอ เก่งชอบคนอื่นได้เลยตอนหมออ่ะเก่ง ตอนหมอตอนนั้น15 กุมภาพันธ์ 2566ใช่ป่ะตอนนั้นเมษาแกก็เจอผู้หญิงคนใหม่พฤษภาก็เจอผู้หญิงคนใหม่กรกฎาเจอผู้หญิงคนใหม่ตอนนั้นอะมาเป็นช่วงๆเลยด้วยแม่งต่อคิวกันมาเลย เจอผู้หญิงใหม่ที่เด็กกว่าแกลองคิดดู ผู้หญิงที่เข้ามาตอนนั้นอะ ลองคิดดูมันไม่เหมือนแกลองคิดดูมันก็มี step ไปเรื่อยๆเว้ย มันก็มีคนใหม่มาเรื่อยๆแหละ จริงเหรอ มันก็มีคนใหม่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเข้าใจปะ บางทีเราไม่ต้อง ซีเรียสอะไรมากเข้าใจปะวันนี้เรามาเปิดใจคุยกันเปิดอกกันว่าแบบ แกลองคิดดูว่า อ่ะที่แกบอกคนแรกอ่ะเพิ่งเลิกกับแฟนแกลองคิดดู แกว่าเขาอยู่คนเดียวมา5 เดือนแล้วเนี่ยขึ้นเดือนที่5แล้วแกคิดว่าเขาชินยัง กูว่าชินแล้ว <laughs> กูว่าเกินคำว่าชินแกคิดดูเขาจะเอาผู้ชายที่ แกคิดดูเขาอยู่คนเดียวมา5 เดือนแกคิดดูเขาจะเอาผู้ชายที่นั่งกินเหล้าออกไปกินเหล้าแบบทุกวันแม้เป็นมั่วผู้หญิงอ่ะจันทร์ถึงอาทิตย์คือไปกินเหล้าไป7 วันติดเลย แกคิดดูว่าเขาจะเอาผู้ชายคนใหม่ที่เป็นอย่างนี้อีกป่ะ แกลองคิดดูเขาจะเอาผู้ชายคนใหม่ที่มีสภาพเป็นไงบ้างถ้าเขาเอานะฉันจะบอกให้ฟังถ้าเขาเอาผู้ชายแบบนี้นะ สไตล์เดิมนะ กันนะว่าถ้าเขาเลือกทางนี้นะแกก็ปล่อยเขาไปเถอะจริงเหรอหรือไม่ว่าแกจะชอบใครแต่ละใคร ถ้าเกิดเขาเลือกทางนี้ไปเอาผู้ชายคนอื่นนะ ปล่อยเขาไปเลย ห้ามไม่ได้ รักก็คือรักไม่รักก็คือไม่รักบางทีรักเขารักเรานะแต่เขาไม่เลือก เขาเลือกคนที่ โอเคกับเขาถึงคนนั้นจะเป็นผู้ชายที่ไม่ดี นึกว่าเป็นคนเหี้ยอะไรก็ได้ แต่ผู้หญิงเขาเลือกแล้ว เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปลี่ยนใจเขาด้วย ใจคนอ่ะมันยากแท้อย่างถึงเลย กูต่ำไปเหรอ <laughs> ต่ำไปนะ ใจคนมันยากแท้อย่างถึงนะครับ แก ใจคนมันยากแท้อย่างถึงนะครับ แกไม่ต้องไปซีเรียสแกอยู่ของ <coughs> ยุงแกอยู่ของแกสบายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรเข้าใจ จริงเหรอ ทำงานทำการของแก แกมีความสุขปะถ้าเกิดโสดอีกสัก5 ปีอะอายุ30 34 33 34อะ มันก็ชิวๆนะเว้ยชิวๆอ่ะ ก็โสดต่อไปเรื่อยๆสบายไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ปล่อยเวลาให้ไหลไป มันก็โอเคนะก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้จะเป็นจะตาย ถ้าพูดอย่างนี้แล้วอ่ะ ก็ตามนั้นละ คือ ถ้าพูดถึงเรามานอกเรื่องก่อน ไหนๆถ้าชอบคนแรกจะมีปัญหาจริงๆใช่ป่ะ ใช่ มีปัญหาจริงๆใช่ป่ะ ใช่จะโดน ถ้าพ่อผู้ปกครองรู้อ่ะมันจะโดนด่านะ เสียหมาเลยอ่ะจะโดนด่าแบบเละเทะเลย จริงเหรอ โดนด่าแบบ แล้วเขาจะด่าผู้หญิงเสียหมาเลยถ้าชอบคนแรกอันนี้พูดจริงนะ อันนี้เราคุยจริงๆแม่หม่าม้าเขาจะด่าผู้หญิงเสียหมาเลยว่า ด่าผู้หญิงเสียหมาแบบสาเทียเทเสีย แล้วเขาจะรู้สึกไม่ดีใช่ป่ะอันนี้พูดกันตรงๆเลย ใช่ ถ้าชอบคนแรกนะ แต่ถ้าชอบคนที่สองอ่ะหม่าม้าเขาจะแบบด่าน้อยหน่อย แต่ถ้าชอบคนแรกเขาจะโดนด่าแบบเละเลยฮะเขาจะโดนด่าแบบ ซะจนแบบเขาร้องไห้เลยนะ อันนี้พูดกันตรงๆเลย ใช่ แล้วแกอยากให้ แม่มึงอะแกอยากให้หม่าม้าไปด่าผู้หญิงนั้นปะ กูไม่อยากให้หม่าม้าไปทำร้ายเขาเพราะกูรักมัน แต่กูก็ไม่อยากให้เขาไปมีคนใหม่ แต่ถ้าเกิดเขาต้องมีคนใหม่ แกก็ทำใจครับ กูก็ต้องยอมรับผลกรรมอ่ะว่ามันเป็นเวรกรรมอ่ะ ที่กูมีแม่แบบเนี้ยกูต้องยอมรับนะ แต่ถ้าเกิดแกชอบอีกคนหนึ่งอ่ะหม่าม้าจะด่าน้อยหน่อยฮะ ใช่ใช่คนผู้หญิงคนเนี้ยหม่าม้าจะด่าน้อยหน่อย น้อยหน่อย เดี๋ยว ทำไมหม่าม้าเขาด่าน้อยหน่อยวะ คือเขาเป็นคนไกลเว้ยแล้วเขาแบบมัน เหมือนคนละนิสัยกันอ่ะเข้าใจปะ คนละนิสัยกันอ่ะแล้วแบบเขา เป็นคนนิ่งๆอ่ะ เขา <laughs> เป็นคนนิ่งๆอ่ะเข้าใจปะ คนเนี้ยเขาเป็นคนนิ่งๆอ่ะแล้วเขาก็น่ารักดีนะ แต่ก็ลองชั่งตวงดูว่าแบบ แกจะคบใครเข้าใจปะ ชั่งดูไม่ว่าแกเลือกใครเว้ยทุกอย่างก็จะมีผลของการกระทำเข้าใจปะ แกอย่าลืมนะ ก็ชอบกันแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดเป็นแฟนนะ ก็ชิวๆก็มองๆไปละ แกก็รีบอ่ะไม่รีบนะก็คิดดูผู้หญิงอ่ะ ก็คนเนี้ยเขาอยู่คนเดียว ตั้งแต่ต้นปีอ่ะนี่มันเดือน9แล้วจะเดือน10ละ ก็อยู่คนเดียวได้นะนู่นอย่างนี้อยู่คนเดียวสบายเลย เห็นปะ ก็เหมือนกันแหละ จะไปรีบอะไรนักหนา สรรหานักหนาก็ชิวๆไป ไม่ต้องซีเรียสเข้าใจปะ ผู้หญิง ฉันเจอป้าคนหนึ่งเขาบอกผู้ชายมีมากมายเหมือนฝูงลิงจะจีบทิ้งจีบขว้างก็ได้เดี๋ยวก็มีผู้ชายคนใหม่ไม่ต้องซีเรียสเหมือนกันผู้หญิงก็มีมากมายเหมือนฝูงลิง เดี๋ยวก็เจอคนใหม่เจอคนใหม่ก็จีบใหม่ไม่ต้องซีเรียสอะไร จริงเหรอ หลายคนที่จบไปจบก็จบเราก็รอจีบคนใหม่ไอ้นี่ก็เป็นคนใหม่คนใหม่ใช่ป่ะ บางทีบางครั้งการที่เราคิดมากไปจะทำให้การตัดสินใจของเรา มันพังเข้าใจปะน้ำที่ไหลเชี่ยวอ่ะแล้วเราเอาตัวลงไปอ่ะมันจะทำให้เราแบบเดินทางลำบากแต่ถ้าเกิดเรามี ตั้งใจทำงานเลยแบบที่ลุงแท็กซี่เขาบอกอันนี้รวมทุกอย่างจาก YouTube TikTok เอามารวมกันในคลิปนี้เลย ลุงแท็กซี่เขาบอกเลยว่าอะไรวะ เขาบอกว่าเราไม่ต้องคิดอะไรมากไอ้หนูไอ้น้อง เองตั้งใจทำงานเว้ยเข้าใจปะอันนี้เจอลุงแท็กซี่ที่เป็นคนอีสานนะที่เขาดีๆนะ ที่เขาดีๆนะ เขาบอกลุงเขาก็แบบ เขาผมมีเมียมาแล้ว3 คนตอนนี้โสด เมียคนแรกก็เลิกแล้วตั้งแต่อยู่อีสานจนตอนนี้มาอยู่นะกูแล้วก็อยู่กรุงเทพก็ได้เมียคนนึง แล้วตอนนี้เมียเด็กแล้วมันหลอกเอาตังค์อย่างเดียวก็เลยพอมันหลอกเอาตังค์บ่อยๆก็เลยเลิกดีกว่า แล้วเมียคนที่3คือแบบตอนนั้นคบกันเขาก็ดีนะแต่ติดอย่างหนึ่งที่เหมือนมีปัญหาอะไรกันเขาบอกเขาก็ไม่ซีเรียสอะไรนะ อายุ43อ่ะปีนี้ลุงเขา45ละ เขาก็ชิวๆนะเขาบอกว่าเดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเข้าใจปะเขาบอกชอบกันนะ เงินคนละกระเป๋าเว้ยเข้าใจปะ ลุงเขาบอกเผื่อมึงเลิกกัน เข้าใจปะมึงจะได้ไม่เจ็บมากเข้าใจเจ็บแค่ความรู้สึกแต่ถ้าเกิดมันเอาสมบัติมึงไปอ่ะมึงจะเจ็บจี๊ดเลยเข้าใจปะ จริงเหรอ เข้าใจปะ แล้วมึงคิดว่าในอนาคตอ่ะมึงจะชอบคนใหม่เหรอ ในอนาคตเหรอ เอาง่ายนี่อีก3 เดือนก็หมดปีแล้วนะนี่เดือน9นะ10 11 12หมดปีใหม่อ่ะ ปีใหม่มึงคิดว่ามึงจะชอบคนใหม่ป่ะ ว่าเป็นไปได้ป่ะ ลองไปคิดลองไปดูลองใช้ชีวิตคนเดียวไปดูก่อนเอาง่ายๆลองปล่อยชีวิตไปคนเดียวก่อนวิธีง่ายๆนะ ถ้าเราไม่รู้จะทำไงอ่ะลองทำงานปล่อยชีวิตสบายๆไปก่อน ไม่ต้องตึงไม่ต้องซีเรียสอะไร รอให้จังหวะมันพาไปเชื่อฉันไหมเชื่อฉันปะ ของคนเนี้ย แกลองเชื่อฉันไหมถ้าเขาจะหนีไปมีผัว เขาอยู่คนเดียวมา5 เดือนอยู่คนเดียวมาตั้งแต่อยู่คนเดียวมา9 เดือนแกลองคิดดู5 เดือนอ่ะ9 เดือนแกลองคิดดูนะ ถ้าเขาจะหนีไปมีผัว หรือเขาไปเจอคนใหม่อ่ะ จริงอ้าวแกลองคิดดูผัวเมียอยู่ด้วยกัน10 ปีเมียยังมีชู้เลย นับภาษาอะไรคนพวกนี้จะไม่มีใครมาจีบเขาเลยเหรอ แกก็ต้องทำใจไว้และยอมรับ ให้ได้ อยากจะบอกว่าอยู่คนเดียวไปก่อนสบายๆเข้าใจปะมานั่งคิดมากไปก็ไม่ได้อะไร สู้เราตั้งใจ ทำงานของเราเต็มที่ผู้หญิงเขาก็ผู้หญิงสองเนี่ยเขาก็มีงานของเขาเขาก็มีงานของเขา สู้ทำงานต่างคนต่างทำงานให้เต็มที่เข้าใจปะ ต่างคนก็ต่างไปทำงานให้เต็มที่แกก็ทำงานของแกให้เต็มที่เข้าใจปะเนี่ยก็เป็นงานที่เราจะทำให้เต็มที่เข้าใจปะแน่นอนทำงานให้เต็มที่ เอาง่ายๆถามทำไมผู้หญิงต้องทำงาน เพื่อนแกหาผู้หญิงมาแล้วเลี้ยงมันมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย นั่งเล่นมือถือทั้งวันงานบ้านไม่ทำเลยสวยแต่นั่งเฉยๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลย มันก็ไม่โอเคใช่ป่ะ แกทำงานของแกเต็มที่ อย่าเป็นอย่างเพื่อนแก เขาก็ไปทำงานของเขาคนนี้ก็ไปทำงานของนี้แกก็ไปทำงานของแกแกเชื่อฉันไหม เดี๋ยวพอมันจะมีจุด balance อะจุดที่มันจะเป็นแฟนอะ เดี๋ยวจุดนั้นมันจะมาเองแกไม่ต้องเร่งอะไรเว้ยเข้าใจปะผู้ใหญ่ถามก็บอกไม่รู้ครับไม่รู้ ไม่รู้ตอบเลยว่าไม่รู้ ไม่รู้แต่ความจริงคือกูรู้แต่กูก็แกล้งตอบแกล้งโง่ว่ากูไม่รู้ จุด ชีวิตอะ เดินด้วยตัวเองเข้าใจปะอยู่คนเดียวให้ได้เข้าใจปะ อยู่คนเดียวให้ได้ เชื่อฉันนะ ถ้าแกประสบความสำเร็จได้เชื่อฉันดิเชื่อฉันดิ ถ้าผู้หญิงเขาไปเอาไอ้ผู้ชายสำเลเทเมานะ ให้มันไปเถอะจริงป่ะและแกตั้งมั่นในเป้าหมายเชื่อฉันไหมถ้าผู้หญิงเขาเห็นสิ่งดีๆเห็นเป้าหมายที่แกทำอะเห็นสิ่งที่แกทำว่ามันเป็นสิ่งดีหาเงินวางแผนตั้งใจทำงานเชื่อไหมเชื่อไหม เดี๋ยวผู้หญิงเขาชอบไปแหละ แค่นี้เอง สรุปนะตั้งใจทำงานนู่นอะ สรุปก็มาเล่าให้ฟังว่าเสิร์ฟไม่ได้เล่าอะไรอย่างนี้มาสักพักละเข้าใจปะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมนะ คลิปถัดไปบ๊ายบาย